ตอนนี้มุกอยู่กับพี่ใจจาก Runstop นะคะ พี่ใจสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ใจอะค่ะช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าที่
ค่ะ
Runstop นี่เรามีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ขายเกี่ยวกับพวกอาจานเบรกชุดปั๊มแต่ง
จานเบรกชุดทำแต่ง
ของรถค่ะ ผ้าเบรกไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถแข่งหรือว่าอ่ารถบรรทุก เราก็จะมีผ้าเบรกใช่ค่ะ
ก็คือใส่ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
มีจานเบรกดัมเบรก อ่า
ได้
ทั้งอ่าทั้งรถบ้านรถกระบะรถยุโรปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแทบจะทุกชนิดเลย
แทบทุกชนิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุด อ่าปั๊มแต่งคาลิเปอร์ของเราก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่สอง pot สี่ pot หก pot ค่ะ แล้วก็จะมีสำหรับรถที่ อยากจะเปลี่ยนที่เป็นดรัมเบรกแต่อยากจะเปลี่ยนเป็นดิสเบรกอะค่ะ ของ Runstop เราก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะและ Runstop ของเราเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเบรกแท้แล้วก็จานเบรกของเราทุกใบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็น high carbon ก็คือ high carbon นะคะมันจะช่วย
ไฮคาร์บอน เลย จานเบรกคือตัวไหนคะตัวนี้
ระบายความร้อนอันนี้ค่ะ คือจะเป็นจานเบรก
จานเบรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือใส่ได้กับทุกรุ่นรถทุกรุ่น
ก็ก็แล้วแต่รุ่นรถปีรถนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบสนใจจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ทักเข้ามาในเพจของเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นที่ให้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากได้สนใจรถรุ่นไหนของเราเนี่ยจะ มีจำหน่ายเป็นจานขยายปั๊มเดิม หรือเป็นชุดแต่งพร้อมปั๊มแบบนี้ ถ้าถ้าเป็นจานขยจานขยายปั๊มเดิมอะค่ะ ก็คือเป็นแบบนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนปั๊ม
ค่ะ
เป็นปั๊มติดที่ติดรถมาเลย และอยาก
ส่วนอันนี้เป็นคู่กันเลยเซตนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นชุดปั๊มแต่งก็คือเปลี่ยนทั้งชุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอธิบายก่อนว่า ถ้าเป็นอ่าจานขยายปั๊มเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นปั๊มที่ติดรถเลย ไม่ต้องเปลี่ยนปั๊ม
ค่ะ
เดิมๆแต่อยากจะ ขยายจานให้เบรกมันดีขึ้น ก็คือเบรกระยะเบรกอะค่ะ ก็จะสั้นลงด้วย
ค่ะ
ถ้าถ้าใส่เป็นตัวจานขยายนะคะ
ก็คือจะเป็นตัวนี้
ใช่ แต่ถ้าอยากได้ที่เบรก
ค่ะ
ดีเลย ก็คือเป็นชุดพร้อมปั๊มแต่ง
วัสดุของตัวปั๊มเบรกอะค่ะ ตัวนี้มันทำมาจากอะไรคะ
ค่ะ อ่า ถ้าของเราอะค่ะ ก็จะมีเป็นทั้งอ่ามีอลูมิเนียม แล้วก็มีเป็นเป็นเหล็กด้วยเหมือนกัน
ตัวนี้นี่คือเป็น
อันนี้จะเป็นเหล็กค่ะถ้าเป็นเหล็ก
เหล็ก ถ้าอลูมิเนียมมีเป็นประมาณไหนคะ
ถ้าอลูมิเนียมก็จะเป็นอ่าอย่างตัวพวกนี้ค่ะ
ตัวนี้อ๋อ มันเป็นอลูมิเนียมนะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็วันนี้ค่ะ เราก็จะมีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย ซึ่งจะเป็น ตัวชุดนี้
ชุดนี้มันแตกต่างมันพิเศษยังไงกับชุดเก่าอะคะ
เป็น ถ้าถ้าตัวนี้ชุดชุดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เรื่องเรื่องดีไซน์ด้วย แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเป็นเหล็ก เป็นคาลิเปอร์ตัวใหม่
ตัวใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือจะใส่กับรถอะค่ะได้หลากหลายรุ่น แล้วก็ใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
อ๋อ
อ่าลูกรถลูกค้าที่อยากจะเปลี่ยนจากดรัมเป็นดิสอะค่ะ
ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
ก็สามารถใส่ชุดนี้ได้เหมือนกัน
วัสดุตัวนี้ก็คือจะเป็นเหล็กเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วการเบรกอะไรอย่างนี้ก็จะดีขึ้น
ใช่ใช่ ดีขึ้นเลยค่ะ
ดีขึ้นกว่าตัวตัวเก่าอ๋อ
ดีขึ้นกว่ากับเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วก็ ลายจานตัวนี้ ก็
ค่ะ
เราจะมีลายจานสองแบบ ถ้าลายนี้ค่ะจะเป็นลาย เอฟ เอฟ ซี ซึ่งเป็นลายใหม่ที่เราออกมาเป็นตัวล่าสุด
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยใช่ไหมคะพี่ใจ
ใช่ค่ะ จะเรียกว่าลาย เอฟ เอฟ ซี ถ้าถ้าเกิดในตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นชุดปั๊มแต่งที่ที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ๋อ แต่ก็อันนี้
ก็คือปั๊มแต่งก็คือในในชุดปั๊มแต่งในชุดหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งก็คือจะมีคาลิปเปอร์ ถ้าอย่างตัวนี้จะเป็นคาลิปเปอร์หก
ค่ะ
pot
ค่ะ
หก pot ก็คือจะใส่กับล้อแม็กยี่สิบขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใส่จับคู่กับจานขยาย ก็จะมีขาต่อให้ อ่า มีขาต่อที่ที่ขาต่อที่จะเอาปั๊มต่อเข้ากับปั๊มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นผ้าเบรก
ผ้าเบรกก็คือด้านนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
วัสดุตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กใช่ไหมคะพี่ใจ
ใช่ อันอันนี้จะเป็นอลูมิเนียม
อ๋อเป็นอลูมิเนียม
ใช่ น้ำหนักมันจะเบากว่าเหล็ก
แล้วเราปกติก็คืออ่าลูกค้าแล้วแต่เลือกใช่ไหมคะว่าอยากได้เป็นอลูมิเนียมหรือว่าอยากได้เป็นเหล็ก
จะขึ้นอยู่กับรุ่นรถอะค่ะ
อ๋อขึ้นอยู่กับรุ่นรถด้วยนะคะเพื่อนๆอ๋อ
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นสายถักในเราขายสายถักด้วย
อ๋อมีสายหักด้วยนะคะ
ถ้าลูกค้า ใช่สายถักก็คือสายเบรกอะค่ะ มันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับอะไรยืดหยุ่นของเบรก
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
แข็งแรงก็จะให้สายถักเบรกเราอะค่ะ แข็งแรงด้วยค่ะ อันนี้เรานำเข้าจากอเมริกาเลยนะคะ
อเมริกาเลยนะคะตัวนี้
ได้กับรถทุกชนิดมีทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ส่วนด้านล่างนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ เหมือนกันค่ะเราจะจัดเป็นเซตตาม
อ๋อ
รุ่นของรถอะค่ะ
ก็คือดูตามรถนะคะว่ารถรถของเพื่อนๆรุ่นไหนควรที่จะใส่แบบไหนนะคะ
ใช่ ใช่เนี่ยถ้าอย่างชุดเนี้ยค่ะ ก็จะใส่รถอีโก้คาร์ชุดนี้
ชุดนี้เลยอีโก้ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นสี่ pot อลูมิเนียมเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ เนี่ยสำหรับอีโก้คาร์เลย ถ้าอย่างนี้ก็อย่างพวก Fortuner Ford
พวกรถใหญ่ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี
อ่ะตัวนี้ก็จะ
ใช่
ไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันเบรกด้วย
อืม
ผ้าเบรกอย่างผ้าเบรกอันเนี้ย ก็เป็นผ้าเบรกไฮคิว อันนี้เป็นนำเข้าจากเกาหลีเลยค่ะ อันนี้ใช่
ของนำเข้าจากเกาหลีนะคะ
อันนี้คือจะเน้นเสียงเงียบฝุ่นน้อยสำหรับคนที่ต้องการเบรก smooth smooth อะค่ะ อันนี้เหมาะ
ค่ะและอีกตัวหนึ่งล่ะคะพี่ใจ
ถ้าตัวนี้จะเป็นของฮาร์ดรอนเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ มันก็จะดีกว่าตัวนี้อีกนะคะ
ก็จะดีกว่าตัวนี้
เพราะราคาจะค่อนข้างสูงกว่านิดนึง
โอเค
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
น้ำมันเบรก
น้ำมันเบรกนะคะ
ใช่ค่ะ น้ำมันเบรกก็มีหลายดอทเป็นของเอเต้สำหรับลูกค้าที่ซื้อในงานนี้นะคะ
โอเค
หรือจอง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าลูกค้าเปลี่ยนสนใจที่อยากจะเปลี่ยนจาก drum เป็นดิสอะค่ะ
ค่ะ
เราจะแถมจานขนาดเดิมคู่หน้าเลยหนึ่งคู่
แถมให้หนึ่งคู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับชุดปั๊มแต่ง
ค่ะ
เราจะมีสายถัก คือตัวเนี้ย
ตัวนี้
ค่ะ ให้เลยฟรีหนึ่งคู่
หนึ่งคู่เลยนะคะ
ค่ะมูลค่าสามพันสี่ร้อย บาท
ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมูลค่าสองพันสี่ร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และถ้าเกิดว่าสนใจอะค่ะ จะติดตั้งที่ไหนได้บ้างคะ
ถ้าการติดตั้งอะค่ะ ถ้าเป็นศูนย์ติดตั้งของ Runstop เองนะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่
สายสี่ก็คือลูกค้าที่สนใจก็คือมาติดตั้งได้ที่พุทธมณฑลสายสี่
ค่ะ ค่ะค่ะ แต่ถ้าลูกค้าที่ ไม่สะดวกเข้ามาที่เราเนี่ย เราก็จะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศนะคะ
อ๋อ
สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจได้เลย
เพจอะไรคะพี่ใจ
ค่ะ Runstop Racing ค่ะ Facebook
อ๋อ
ถ้าเป็น ไลน์ ก็คือ at Runstop ได้เลย
แอด Runstop ได้เลยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อวันนี้ต้องขอบคุณพี่ใจมากๆเลยนะคะที่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยแนะนำนะคะเอ่อดีๆให้เราเลยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งให้มุกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ใจบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้รับส่วนลดค่าอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และรับส่วนลดค่าบริการสูงสุด เจ็ดพัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์บริการอีซูซุทั่วประเทศ